ศาลเจ้าพ่อขุนตาล ตั้งอยู่บริเวณกลางบ้านห้างฉัตรเหนืออำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง เป็นหอศาลของเจ้าพ่อขุนตาลหรืออารักษ์ขุนตาล เป็นผีอารักษ์ดอยขุนตาลที่สำคัญมากตนหนึ่งของเมืองนครลำปาง หอศาลนี้ถือเป็นหอศาลเดิม และหอศาลหงหลวงหลักของเจ้าพ่อขุนตาลมาตั้งแต่อดีต สำหรับหอศาลหงหลวงแห่งนี้ไม่ปรากฏว่าสร้างขึ้นเมื่อใด สันนิษฐานคงสร้างมาอย่างน้อยตั้งแต่ยุคพม่าแล้ว ปรากฏในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ และคร่าวตำนานเจ้าเจ็ดพระองค์ของแสนปัญญาว่าพุทธศักราช 2275 เมื่อเจ้านานทิพย์ช้างนำกองทัพลำปางไล่ติดตามทหารเมืองลำพูนของท้าวมหายศ ที่แตกหนีจากวัดลำปางหลวงไปจนถึงปากกอง ตอนขากลับ ได้แวะมายื่นโยงถวายบูชาแด่เจ้าขุนตาลตนหลานตนปู่ณที่ศาลแห่งนี้ พระเจ้าคอดวงทิพย์พระเจ้านครลำปาง ได้โปรดให้สร้างหอศาลหงหลวง ถวายหออารักษ์หงหลวง เจ้าพ่อขุนตาล ยังคงมีความสำคัญเรื่อยมาและได้รับการอุปถัมภ์บำรุงจากกลุ่มเจ้านายเมืองลำปาง ในสมัยเจ้าบุญวาทวงมานิต เจ้าหนานบุญทวงศ์ณลำปาง เจ้าหลวงลำปางตนสุดท้ายได้ทำการสร้างหอหงหลวงไม้ถวายแด่เจ้าขุนตาล มีลักษณะคล้ายกับกุฏิพระแก้วที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ซึ่งปัจจุบันหอหงหลวงเดิมได้ถูกรื้อสร้างใหม่เป็นปูนซีเมนต์แล้ว แต่ยังคงมีการเก็บรักษาเครื่องไม้เดิมบางส่วนอยู่ภายในประดิษฐานรูปปั้นแทนเจ้าพ่อขุนตาล ทำเป็นรูปบุคคลใส่หมวกกุบถือดาบนั่งบนหลังเสือ ศาลเจ้าพ่อขุนตาล เป็นโบราณสถานของอำเภอห้างฉัตร เป็นสถานที่ให้ประชาชนได้สักการบูชากราบไหว้ มีความเชื่อกันว่า หากผู้ใดได้อธิษฐานบนบานกับเจ้าพ่อแล้วประสบผลสำเร็จ ก็จะนำสิ่งของเครื่องสักการะได้แก่ช้างม้าไก่ ดังที่เห็นเรียงรายกันอยู่มากมายมาถวายเป็นการแก้บน ปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่และคนเฒ่าคนแก่ ยังคงนับถือเจ้าพ่อขุนตาล ในฐานะอารักษ์ขุนตาลตนหลานและตนปู่ตามเดิม ซึ่งปัจจุบันศาลแห่งนี้ยังเป็นศูนย์กลางทางความเชื่อและความศรัทธารวม ถึงเป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวบ้านในอำเภอห้างฉัตรและคนลำปางสืบไป